ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระปิดตาสายเมืองชลเป็นพระที่นิยมกันมาก ตั้งแต่พระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ หลวงปู่ภู่วัดนอก หลวงพ่อโตวัดเนิน หลวงพ่อเจียมวัดกำแพง หลวงพ่อครีบวัดสมถะ ถือเป็นห้าสุดยอดพระปิดตาเนื้อผงคลุกลักของเมืองชล ในปัจจุบันก็หายากมากและมีสนนราคาสูงมาก พระปิดตาสายเมืองชลที่มีอาวุโสรองลงมาเช่น พระปิดตาหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลา พระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่า พระปิดตาหลวงพ่อเหมือนวัดกำแพง พระปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวัลย์ ปัจจุบันก็มีราคาสูงและหาแท้ๆได้ยากเช่นกัน พระปิดตาวัดป่าเป็นคำเรียกกันง่ายๆ แต่พอเข้าใจกันในหมู่นักสะสมนิยมพระเครื่อง ถือว่าเป็นพระปิดตาของหลวงปู่เฮี้ยง หลวงปู่เฮี้ยง อดีตเจ้าวาดวัดป่า เป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี มรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในสมัยที่ท่านยังเป็นเจ้าวาดวัดป่าอยู่นั้น ท่านได้สร้างพระเครื่องไว้หลายอย่าง และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร ร้อยเก้าสิบห้า ท่านได้ดำริที่จะสร้างพระปิดตาขึ้น ท่านได้รวบรวมพระเนื้อผงเก่าๆที่หักชำรุดและมีคนมาถวายไว้ อีกทั้งท่านยังได้ขอผงพุทธคุณของหลวงพ่อแก้วที่ทางวัดเครือวันเก็บรักษามาไว้บางส่วน และผงพุทธคุณของหลวงพ่อเจียมวัดกำแพง ผงพุทธคุณของหลวงพ่อโตจากวัดเนินสุนทาวาส ผงพุทธคุณของหลวงปู่ภู่จากวัดนอก ผงพุทธคุณเหล่านี้ ทางวัดแต่ละวัดได้เก็บรักษาไว้และนำมาถวายให้หลวงปู่เฮียงนำมาผสมสร้างพระ พระปิดตาหลวงปู่เฮียงที่นิยมมากที่สุดก็เป็นพระปิดตาที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นพิมพ์ที่สร้างพระปิดตาในปีนั้น มีพิมพ์หกเหลี่ยมหลังตะแกรง พิมพ์เม็ดบัว พิมพ์สะดือเล็ก พิมพ์หลังอิติ เป็นต้น นอกจากนี้หลวงปู่เฮียงก็ยังสร้างพระปิดตาและพระอื่นๆอีกหลายแบบและหลายปีต่อมาจนหลวงพ่อมรณภาพ พระเครื่องที่หลวงพ่อเฮียงสร้างไว้นิยมทุกพิมพ์และทุกรุ่น แต่ที่นิยมมากที่สุดก็น่าจะเป็นพระปิดตาที่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ค่านิยมสูงมาก ปัจจุบันก็หายาก พุทธคุณของพระปิดตาหลวงปู่เฮียงก็เด่นทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาด มีประสบการณ์มากมาย พระปิดตาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ของหลวงปู่เฮียง ปัจจุบันก็มีการปลอมกันมากให้เห็นอยู่ เวลาจะเช่าก็ต้องพิจารณาให้ดีๆ เนื่องจากปัจจุบันสนนราคาถึงหลักแสนบาทกันแล้ว จังหวัดชลบุรี ดินแดนที่ได้ชื่อว่า เป็นหนึ่งในพระปิดตาเนื้อผงคลุกลักอันเลื่องชื่อ โดยมีพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ที่เป็นอันดับหนึ่ง และยังมีพระปิดตาเนื้อผงคลุกลักชื่อดังที่ถูกจัดอยู่ในประเภทพระปิดตายอดนิยมในหลายๆวัดของเมืองชลบุรี ซึ่งยังรวมถึงพระปิดตาของท่านเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลา ที่ได้รับความนิยมเป็นที่นับถือและศรัทธาของประชาชนทั่วประเทศ ด้วยมีเอกลักษณ์ที่จดจำง่าย มีพุทธคุณสูง ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระปิดตายุคเก่าๆ แถมหลวงปู่ศรียังเป็นพระเพียงองค์เดียว ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาการสร้างพระเพชรหลีกจากท่านเจ้าคุณทักษิณคณิสรหรือหลวงพ่อสายวัดใต้ เจ้าของตำรับการสร้างพระเพชรหลีกอันโด่งดัง เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมมานานโดยความชำนาญในวิชาอาคม ทั้งยังเป็นพระระดับเจ้าคณะจังหวัด มีความเมตตา เป็นที่นับถือของประชาชน ทำให้วัตถุมงคลของเจ้าคุณศรีได้รับความนิยมในการสะสมบูชาตลอดมา การสร้างวัตถุมงคลของเจ้าคุณศรีในยุคแรกๆท่านทำเพียงตะกรุดและผ้ายันแจกศิษย์ที่ใกล้ชิดเท่านั้นด้วยความที่ท่านใช้เวลาไปกับการก่อสร้างวัดและดูแลวัดต่างๆในจังหวัดชลบุรีทำให้มีเพียงเหรียญรุ่นแรกปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่สร้างเป็นที่ระลึกในงานทำบุญอายุครบ หกสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นเหรียญที่สร้างจำนวนน้อยและหาได้ยาก จนถึงปลายอายุขัยของท่าน ท่านถึงได้สร้างพระเนื้อผงขึ้นมาเป็นครั้งแรก ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เรียกว่าพระเพชรหลีก โดยเป็นตำราการสร้างที่ท่านได้รับตกทอดมาจากหลวงปู่สายวัดใต้ ผู้ให้กำเนิดพระเพชรหลีกอันเลื่องลือ เป็นที่เชื่อมั่นของเซียนยุคเก่าๆ ซึ่งเป็นพระที่สร้างได้ยาก มีขั้นตอนในการเตรียมวัตถุมงคลที่ต้องใช้เวลาการสะสม เช่น ว่านหลายๆชนิด ข้าวเปลือกที่สีไม่แตก และผ่านการหุงแล้ว ยังเป็นปกติ รวมถึงมวลสารที่หายากๆอีกหลายอย่าง นับเป็นสุดยอดพระเครื่องที่ขั้นตอนการสร้างยุ่งยาก หลวงพ่อสายจึงไม่ถ่ายทอดให้ใครง่ายๆ แสดงถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อหลวงปู่ศรี จึงได้ถ่ายทอดวิชาการสร้างพระเพชรหลีก ให้และหลวงปู่ศรีใช้เวลารวบรวมสะสมมวลสารเป็นเวลานาน จึงถึงเวลาอันสมควรที่จะได้จัดสร้าง และได้สร้างไปพร้อมกับพระปิดตา ตามประวัติแล้วท่านได้สร้างพระเพชรหลีกเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นในชีวิตของท่านหลังจากนั้นหลวงปู่ศรีจึงได้สร้างพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเป็นครั้งแรก โดยมีเอกลักษณ์ที่จดจำง่ายคือ ด้านหลังใช้ยันกระบองไขว้อันเป็นยันประจำที่หลวงปู่ศรีมักนิยมใช้ในการสร้างวัตถุมงคล สำหรับพระปิดตาของท่าน สร้างตามหลักตำราของพระปิดตาเมืองชลบุรีในยุคก่อนๆอันโด่งดัง มีมวลสารด้านเมตตามหานิยม เด่นทางเสน่ห์เป็นยิ่งนัก ปัจจุบันนี้พระเพชรหลีกและพระปิดตาล้วนได้รับความนิยม มีราคาสูง แต่หาได้ยาก ต้องจดจำแบบพิมพ์ เนื้อหามวลสารความเก่าที่ถึงอายุ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะเป็นการดี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา หลวงปู่ศรีได้สร้างวัตถุมงคลตามคำร้องขอของศิษย์และวัดต่างๆในจังหวัดชลบุรี ขอนำวัตถุมงคลไปให้ร่วมทำบุญกับวัดอื่นๆหลายๆแห่ง เช่น เหรียญหลายๆแบบพิมพ์ รูปหล่อ พระผงสมเด็จ พระปิดตาเนื้อผง รุ่นต่อๆมา แหนบ ล็อกเก็ต แหวน พยัญชนะ รูปถ่าย ท่านเจ้าคุณศรีเป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและน่านับถือตลอดชีวิตของท่านไม่เคยพกพาเงินทอง เป็นหนึ่งในพระสงฆ์ที่น่ากราบไหว้อย่างสนิทใจ วัตถุมงคลของท่านมีพุทธคุณสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคงกระพัน แคล้วคลาด เมตตามหานิยม ค้าขาย เจริญรุ่งเรือง ชาวเมืองชลบุรี เชื่อถือเป็นอย่างยิ่ง แม้แต่นักการเมืองผู้หลักผู้ใหญ่ชื่อดังหลายๆท่าน ยังพกบูชาพระเครื่องของท่านเจ้าคุณศรีด้วยความเชื่อมั่น สมเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์อาคมขลังของจังหวัดชลบุรีโดยแท้จริง หลวงพ่อปานจัดได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่สืบสานการสร้างพระปิดตาตามรอยหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พระปิดตาหลวงพ่อปานดังด้วยมวลสารเก่าของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรี เชื่อกันว่าหลวงพ่อปานก็เก็บมวลสารผงพุทธคุณของหลวงพ่อแก้วไว้ จึงนำมาผสมสร้างพระปิดตา ด้วยเนื้อผงคุกลัก เป็นที่แสวงหาของผู้คนที่เล่นหาพระปิดตาสายเมืองชลบุรีที่ยังมีราคาเช่าหาได้ในปัจจุบัน ผู้ที่มีต่างหวงแหนโดยประสบการณ์ด้านพุทธคุณที่ใช้แทนพระปิดตาหลวงพ่อแก้วได้เลย อัตโนประวัติหลวงพ่อปานวัดเครือวัน บิดาชื่อเขียน มารดาชื่อเตียน นามสกุลจันสุระ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ณ บ้าน ตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี มีอาชีพทำสวนตาล ทำน้ำตาล ในวัยเด็กท่านป่วยเป็นไข้ทรงพิษฝีดาษ ลุกลามไปทั่ว ลามขึ้นใบหน้าและดวงตาซ้าย เกือบเสียชีวิต บิดาของท่านได้มาขอน้ำพุทธมนต์จากหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัน นำไปอธิษฐานจิต ดื่ม อาบ อาการจึงทุเลาและหายตามลำดับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อุปสมบทณวัดเครือวัน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี มีพระวินัยธรหรือหลวงพ่อถันวัดเครือวันเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าพุทธรักขิโต ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย พุทธเว อักขระเลขยันต์ วิชาธรรมตะกรุด น้ำพระพุทธมนต์ จากพระอาจารย์ถัน ศึกษาวิชาสร้างปลัดขิกจากหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ เรียนวิชาทำพยัญพัดโบก เชื่อกันว่าท่านเก็บผงเก่าหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นำมาสร้างวัตถุมงคล เพื่อสืบสานตำนานพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันไว้อย่างน่าชมชื่น ทั้งนี้เนื้อหาและพิมพ์ทรงที่ยังเป็นสิริมงคล โดยมิได้คิดมูลค่าแต่อย่างใด พระปิดตาหลวงพ่อปานจำนวนสร้างน้อย เป็นที่เสาะแสวงหาของผู้ที่ศรัทธาโดยทั่วไป ท่านเป็นพระลูกวัดธรรมดา เป็นพระหลวงตาประจำวัด ที่มักออกตระเวนศึกษา เก็บยาสมุนไพร ช่วยเหลือชาวบ้านมาโดยตลอด โดยเฉพาะกิตติศักดิ์ในเรื่องการรักษาผู้ป่วยจากพิษสุนัขบ้าของท่าน เป็นที่เลื่องลือโดยทั่วไป ญาติโยมต่างให้ความเคารพนับถือ หลวงพ่อปานท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิริอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี พรรษา ห้าสิบห้า พระครูอุดมวิชากร หรือหลวงปู่เหมือน อินทโชโต เป็นชาวชลบุรีโดยกำเนิด นามเดิมชื่อ เหมือน ถาวรวัฒนะ มารดาของท่านเป็นน้องสาวของหลวงพ่อเจียม อดีตเจ้าวาดวัดกำแพง ท่านเกิดวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ปีมะเส็ง สมัยรัชกาลที่ ห้า อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระอธิการจันทร์วัดเสม็ด เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่ออุปสมบทได้หกพรรษา ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกำแพง ต่อจากพระอธิการหมอน เพิ่งได้ลาสิกขาไป ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูอุดมวิชากร ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลบางปะสร้อย เขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌายะ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูเจ้าคณะตำบลชั้นเอก หลวงพ่อเหมือนศึกษาไสยเวทวิทยาคมจากหลวงพ่อเจียมผู้เป็นลุงแห่งสำนักวัดกำแพงแห่งนี้ ตำรับตำราว่าด้วยวิชาลบผงเจ็ดแท่งมหาเสน่ห์นี้ หลวงปู่เจียมได้ถ่ายทอดให้กับหลวงปู่เหมือนไว้แต่เพียงผู้เดียว ก่อนมรณภาพหลวงปู่เจียมท่านได้มอบผงเจ็ดแท่งมหาเสน่ห์ไว้ให้กับหลวงปู่เหมือน หลวงปู่เหมือนวัดกำแพง กว่าจะนำสุดยอดวิชาผงเจ็ดแท่งมหาเสน่ห์มาลงมือสร้างพระปิดตาเป็นครั้งแรกก็กินระยะเวลากว่า สามสิบ ปี พระรุ่นแรกที่ท่านสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นพระปิดตา และรุ่นต่อมาหลังตะแกรง พิมพ์หลวงปู่เจียม และพิมพ์หน้าหลวงปู่ภูหลังหลวงปู่เจียม ซึ่งมีผงเจ็ดแท่งมหาเสน่ห์ผสมอยู่จำนวนมาก มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ครั้งที่ชาวชลบุรีออกไปเสาะแสวงหาบุญไปทางภาคเหนือทอดกฐินทอดผ้าป่า และได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่แหวน เมื่อหลวงปู่แหวนพอรู้ว่าญาติโยมเหล่านั้นมาจากชลบุรีก็กล่าวว่า โยม พวกโยมมาจากชลบุรี รู้จักพระดีเมืองชลหรือไม่ ชื่อหลวงพ่อเหมือน จากนั้นก็มีเรื่องเล่าขานต่อกันมาอีกว่า หลวงปู่แหวนสุจินโนกับหลวงพ่อเหมือน ท่านนั่งทางในสนทนาธรรมต่อกัน ชาวชลบุรีที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เมื่อได้ทราบดังกล่าว จึงพากันมากราบนมัสการหลวงพ่อเหมือน หรือหลวงปู่เหมือนกันมากยิ่งขึ้น ในยุคสมัยนั้นเมื่อมีพิธีพุทธาภิเษกพระที่ใด ถ้ามีหลวงปู่เหมือนก็ต้องมีหลวงปู่โต๊ะนั่งปลุกเสกด้วยทุกครั้ง พระปิดตาของท่านทุกรุ่น มีประชาชนหาเช่าไปบูชา ส่วนเหรียญรูปเหมือนของท่านนั้น ทุกครั้งที่มีการปลุกเสกสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจำนวนเท่าใด ก็มีประชาชนไปเช่าบูชาหมดก่อนทุกครั้ง วัตถุมงคลของหลวงปู่เหมือนมีพุทธคุณสูงล้ำ ทางด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด โชคลาภ ค้าขาย จึงเป็นที่เสาะแสวงหาของชาวชลบุรี ชาวภาคตะวันออก และชาวจังหวัดอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระปิดตาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย และเหรียญรุ่นแรก ซึ่งเสาะแสวงหาบูชาได้ยากยิ่ง หลวงพ่อเหมือน มรณภาพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สิริอายุรวม เก้าสิบสอง ปี พรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พระปิดตาเจ้าคุณวิเชียร หรือพระเทพชลธารมุนี เจ้าวาดวัดเครือวัน และเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี โดยท่านนำเอามวลสารเดิมของหลวงพ่อแก้ว และผงพุทธคุณสมเด็จวัดระฆังมาผสมกัน พระปิดตาของท่านส่วนมาก บางคนคิดว่าเป็นหลวงพ่อปานวัดเครือวัน แต่หลวงพ่อปานท่านเป็นพระลูกวัด และสนิทกับท่านเจ้าคุณวิเชียรมาก แต่หลวงพ่อปานท่านอายุมากกว่า และสร้างพระปิดตาหลังเจ้าคุณวิเชียร คือสร้างในยุคแรก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าๆ และได้ปลุกเสกตามตำรับหลวงพ่อแก้ว พุทธคุณดีเด่นทางด้านโชคลาภ เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ พระเทพชลธารมุนี สถานะเดิมวิเชียรห้องศิลป์ เกิดวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยห้าสิบสี่ ที่ตำบลหนองไม้แดง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นบุตรของนายเผือก นางชุน ห้องศิลป์ อุปสมบทเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี มีพระครูอัจจารีอุมคุณ วัดลาดบำรุง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการบ๊วยวัดเครือวัน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูวุฒิกรโกศล วัดนอก อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่า จิตตวิริโย ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลายแบบ แจกญาติโยม นำปัจจัยทำนุบำรุงเสนาสนะของวัดเครือวัน ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณ โบสถ์ ศาลา กุฏิ ชำรุดทรุดโทรมมาก ได้ถูกริเริ่มซ่อมสร้าง ให้มีความคงทนถาวรขึ้น ในช่วงที่ท่านเป็นเจ้าวาด เป็นที่มาของพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว เพราะท่านชื่อวิเชียร แปลว่า แก้ว อาศัยชื่อวัดเครือวัน ก็ต้องพระปิดตา พอมีชื่อเสียงมาช้านาน ที่ยังคงรูปแบบดั้งเดิม มีการผสมผงเก่าของหลวงพ่อแก้ว อดีตเจ้าวาดองค์กร และสรรสร้างแม่พิมพ์ ให้มีความสวยงามขึ้นกว่าเดิม จึงเป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมพระปิดตาเมืองชลบุรี หลวงพ่อวิเชียรท่านเป็นพระเถระที่มีพรรษาอายุยืนยาว มรณภาพเมื่อวันที่ สอง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สิริอายุ เก้าสิบสอง ปี พรรษา เจ็ดสิบ พระปิดตาของหลวงพ่อวิเชียรนั้น มีมากมายหลายพิมพ์ และราคายังไม่แพงมาก ยังพอหาสะสมได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่